เบสห้าแสนนะ
ห้าแสนเหรอคะ
ได้
ไลฟ์หน้าแล้วกัน เดี๋ยวหนูไม่ขอมากไม่ไปร้องเพลงให้นะ สั่งให้ทำนู่นนี่นั่น อุ้ยอะไรเข้าตาหนูอะ แมลงหรือเปล่านะ ทุกคนอะไรเข้าตาจริงๆนะเนี่ย มีอะไรเข้าตาปะคะ ดูให้หน่อยเลยมีกระจกปะคะหนูขอกระจก อ่ะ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 โอเคทุกคนเดี๋ยวบิ๊กเขาไปที่เวทีก่อนนะคะ ซึ่งทุกคนจะต้องอยู่กับหนู
เอายาหยอดตาไหมล่ะ
ต่อ ไม่ไม่ไม่เหมือนมีแมลงอะไรไม่รู้เข้าตานิดนึงความรักเข้าตาพุ่นนะ โอ้โอ้โอ้เข้าหนักเลย อะไรเข้าตาคุณนะ อ่าทุกคนเฟซิสนะคะ
กระจกเรา
ทุกคนกดตะกร้าไปด้วยบิ๊กเขาพูดขายไปหมดแล้วแหละ แป๊บนึงนะหนูขอแป๊บนึงนะ อะไรเข้าตาหนูไม่รู้
นั่นแหละ
ผมเหรอ
มันน่าจะเป็นไอ้
ผม ผมเกี่ยวตา
อะไรนะไอ้มัสคาร่าหรือเปล่าพอมันมาโดนขนตาแล้วมัน นิดนึงมันก็เลยเคือง
นั่งเมาส์มอย เมาส์มอยไม่ได้ต้องขายของก่อน เร็วๆทุกคนทำยอดให้ได้ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะบิ๊กเขากดดูยังไงนะทำไม่เป็นอะ อ่า เฮ้ยสามแสนแล้ว ไปกันต่อค่ะทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนมันเหมือนผมมันติดตาหนู ผมมันเข้า
ดี
อ่ะมีใครเพิ่งเข้ามาหรือว่ายังไม่รู้บ้างคะว่าเฟซิสอันเนี้ย อันนี้คือเฟซิสนะคะ เป็น oil to foam นะคะทุกคนเบสเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งเบสเคยไลฟ์ขายไปแล้ว น่าจะครั้งสองครั้งเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วนะคะ ได้ เบสไปงานกี่โมงไปสี่ทุ่มค่ะ ชอบดูละครมากขอบคุณค่ะ ละครสนุกมากขอบคุณค่ะ ทุกคนไม่ไม่ได้ขายลิปค่ะทุกคนวันนี้มาขายของพรีเซนเตอร์นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์เองชื่อว่าเฟซิสนะคะ เป็น oil to foam นะคะ เป็น oil แล้วก็เป็นโฟมด้วย two in one ก็คือครบจบในขวดเดียว เหมือนที่บิ๊กบอกไปก็คือไม่ต้องใช้แบบว่าสำลี cleanser หรือว่า เออเขาเรียกอะไรเช็ดชู่เปียกหรืออะไรอะที่เอาไว้เช็ดหน้าอะไรเงี้ยไม่ต้องซื้ออะไรให้ยุ่งยากเลยก็คือขวดเนี้ยอันเดียวใช้ครบได้เลยก็คือทั้งล้างเครื่องสำอางแล้วก็ล้างหน้า ไม่แต่งหน้าก็ใช้ได้ค่ะทุกคน คือมันเป็น oil to foam เนาะ มันเป็นเหมือน cleanser แล้วก็เป็นแบบโฟมล้างหน้าด้วย คือใช้ทั้งล้างเครื่องสำอางแล้วก็ล้างหน้าเฉยๆก็ได้สำหรับใครที่ไม่แต่งหน้าก็สามารถใช้ได้ ปกติจริงๆอะราคาจริงๆมันเขียนไว้ว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ แต่อันเนี้ย เหมือนเขาเคยทำโปร สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็อันเนี้ยคือโปรดีที่สุดเลยก็คือร้อยเหลือขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะทุกคน โฟมก็ใช้ประจำแพ้ง่าย ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะทุกคน หนูก็เป็นคนผิวแพ้ง่ายเหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน มันแบบพอหลังจากใช้อะหน้าเราจะไม่แห้งจะไม่เอียด เราจะรู้สึกว่าหน้าเรายังนุ่มชุ่มชื้นอยู่บำรุงหน้านะคะ ให้เมาส์อะไรให้เมาส์แล้วกดซื้อของหนูด้วย ให้อาถ้าเกิดทุกคนซื้อแล้วหนูจะตอบคำถามให้ทุกคนถามได้ ให้เมาส์บิ๊กเมาส์เรื่องอะไรคะ ทุกคนต้องถาม ใช้ล้างเครื่องสำอางใช่ อันนี้ใช้ล้างเครื่องสำอางก็ได้ หรือว่าเป็นโฟมล้างหน้าสำหรับถ้าเกิดเราไม่แต่งหน้าก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ล้างเช้าล้างเย็นได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นโฟมในตัวด้วย ไม่ใช่แบบ cleanser ล้างเครื่องสำอางอย่างเดียว สั่งแล้วขอบคุณค่ะ มี flash sale หรอ
ใช่ TikTok ให้มั้ง
TikTok ให้เหรอคะหนึ่งแสนแล้วนะคะทุกคน เอ้ยไม่ใช่หนึ่งแสนสามแสนแล้ว ยอดตอนนี้สามแสนแล้ว แต่ว่าหนูไม่ได้ทำแบบเปิดให้ดูได้อะ เปิดเปิดเขาเรียกว่าอะไร ที่มันจะเป็นจอที่เขาทำกันอะ ถ้าเกิดหนูเมาเรื่องอื่นทุกคนกดตะกร้าด้วยนะ
ให้เขาขึ้นอะไรอ่ะขึ้นเวลายี่สิบนาทีคืออะไร
ถ้าหนูเมาเรื่องอื่นทุกคนกดตะกร้านะ ส่งฟรีค่ะทุกคน เมื่อคืนใช่ไหมคะ คือหนูอ่ะส่งเพลงไปให้บิ๊กเลือกอ่ะนานแล้ว แล้วก็บิ๊กเขาก็เลือกมาเป็นเพลงเธอเป็นแฟนคือส่งไปหลายเพลงมากนะ แต่ว่าเขาเลือกกลับมาคือเพลงเธอเป็นแฟนฉันแล้ว
Flash sale ขึ้นยี่สิบนาทีภายในยี่สิบนาที
เออเป็นแฟนเธอเป็นแฟนฉันแล้ว รีบกดใช่ทุกคน flash sale คือตอนนี้ร้อยเก้าสิบเก้ารีบกดภายในยี่สิบนาทีนะคะ ที่จับเวลาอยู่ เพราะว่าหลังจากจบไลฟ์อะก็คือจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะ เขาจะกลับไปขายราคาเดิม ซึ่งไม่รู้ว่าราคาเดิมมันคือสี่ร้อยเก้าสิบเออสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าหรือว่าสามร้อยเก้าสิบเก้าคือ แต่อันเนี้ยร้อยเก้าสิบเก้าคือสำหรับไลฟ์นี้ เพราะฉะนั้น flash sale จะมีแค่สิบแปดนาทีนี้เท่านั้น ถ้าใครจะกดซื้อกดตอนนี้เลยนะคะ เป็น Oil to Foam คือใช้ทั้งล้างหน้า ล้างเครื่องสำอาง แล้วก็เป็นโฟมล้างหน้า โอเคหนูเมาส์ถึงไหนแล้ว ก็คือหนูส่งเพลงไปใช่ปะ นางก็เลือกกลับมาเป็นเพลง เธอเป็นแฟนฉันแล้ว เสร็จปุ๊บก่อนงานอะคืนคืนก่อนนั้น นางก็ส่งข้อความมาหาหนู ส่งส่ง backing track มาให้แล้วนางก็บอกว่าร้องไม่ได้ ร้องได้นิดเดียว เปลี่ยนเพลงไหมหรือว่าทำยังไงดี หนูก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวหนูร้องเองละกัน มันก็เลยเป็นแบบที่ทุกคนเห็นก็คือบิ๊กเขายืนข้างๆเฉยๆกลายเป็นว่าหนูร้องซะคนเดียวส่วนใหญ่ แต่วันนี้หนูแก้สถานการณ์แล้วค่ะ วันนี้ จะได้ร้องโอ้ ไม่ได้ร้องเออเดี๋ยวรอดู เพราะว่าบิ๊กบอกว่าเดี๋ยวไปซ้อมกับตรงนู้นก่อนว่านักดนตรีเล่นได้ไหม หนูเปลี่ยนเพลงแล้ววันนี้ รอดูซิว่าจะได้ moment เพลงคู่ไหม พรุ่งนี้ไปไลฟ์ที่ช่องวันค่ะ หนูไปค่ะ มีกลิ่นทุกคน หอมนะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เนื้อ oil เห็นปะ ทุกคนรีบกดนะ อีกสิบเจ็ดนาทีสุดท้าย วันนี้เบคก็ร้องเพลงใช่ค่ะ กลิ่นหอมค่ะ เป็น oil อย่างนี้นะคะ แล้วก็พอสัมผัสกับน้ำปุ๊บใช่ไหม warm อ่ะ มันจะเป็นฟองขึ้น นี่ก็คือแล้วเนี่ย อันนี้หยดไปแค่สองหยดเองนะ เห็นปะ ขึ้นละ ขึ้นเร็วมาก เบสอยู่ไหน อยู่บ้านบิ๊กค่ะ พรุ่งนี้ไลฟ์คู่ไหม เออมันเป็นไลฟ์ของช่องวันน่าจะมี
ไม่ใช่ไลฟ์ขายของเรา
ศิลปินหลายคน
ขายของเราพูดถึงไลฟ์ขายของเรา
พรุ่งนี้หนูก็ไลฟ์ไลฟ์ใน TikTok ตัวเองด้วยค่ะพรุ่งนี้ไลฟ์เยอะไลฟ์ให้ในช่องด้วยแล้วก็ TikTok ตัวเองด้วย ไม่มีน้ำหอมทุกคนมันเป็นออร์แกนิกหมดเลยเป็น oil ออร์แกนิกแล้วก็สำหรับใครที่แพ้ง่ายไม่ต้องกลัวอันนี้คือเบสเป็นคนแพ้ง่ายเหมือนกันแต่เบสใช้แล้วก็ไม่แพ้ คือมันเป็นทั้งล้างเครื่องสำอางแล้วก็เป็นโฟมล้างหน้าที่ไม่แพ้อะเพราะว่ามันเป็นออร์แกนิกหมดเลย คืออันนี้ดีจริง คือนี่คือใช้มาเองอะ รู้สึกว่าดีดีมาก เอาไปใช้ คือปกติอะเวลาที่แบบก่อนที่จะเจอเฟซิสใช่ไหมเบสก็จะมี cleansing ของเบสก็คือจะเป็นแบบว่า cleansing หนึ่งอันสำลีหนึ่งอันแล้วก็โฟมล้างหน้าอีกหนึ่งอันเป็นสามอันเวลาเบสพกไปกองถ่ายละครหรือไปต่างจังหวัดและคือเบสต้องพกสามสิ่งนี้ตลอดอะนึกออกปะต่อถ้าคือเวลาสำลีหมดก็ต้องแวะ แวะเซเว่นซื้อสำลีอะไรแบบเนี้ยแต่พอตั้งแต่เจอเฟซิสก็คือจบไม่ต้องหอบอะไรเยอะแยะก็คือเอาเนี้ยไปขวดเดียวรู้เรื่อง ทุกคนรีบกดนะสิบห้านาทีสุดท้ายนะคะสิบห้านาทีสุดท้ายจะไม่ได้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วนะจะเป็นราคาเดิมก็คือสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เฉพาะไลน์นี้เท่านั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอยากให้ทุกคนรีบกดก่อนเพราะว่ามัน flash sale เวลามันจับแล้วอะถ้าเกิดว่ามันหมดเวลาเรานั้นจะไม่ได้ราคานี้แล้ว มันจะไม่ได้ราคาแบบนี้นะคะอยากให้ทุกคนได้ราคาดีๆ อ่าตอนนี้สามแสนสองแล้วไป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 สามแสนห้าต้องมาละ
แมลง
แมลง บอสทำไมบ้านมีแมลงเนี่ยชอบเปิดหน้าต่างแน่ๆไม่ได้ละหนูต้องมาจัดการแล้วปล่อยให้บ้านมีแมลงเยอะได้ยังไง ไม่ดูแลบ้านเลยอะ นี่เป็นรอยแล้วเนี่ยผนังก็เป็นรอย เขาไม่ดูแลบ้านเลยนะ ต้องให้นะต้องให้
ไม่เดี๋ยวเขาจะ built-in อยู่แล้ว
ต้องให้บ่น
เขายังไม่ได้ built-in
บ้านหนูอะบ้านหนูไม่มีนะคะแบบกำแพงเป็นรอยพื้นเป็นรอยแมลง จิ้งจกแมลงสาบไม่มีบ้านหนูคือสะอาดมาก
อ๋อ
เป็นคนมีระเบียบสุดๆ เป็นคนรักความสะอาดทุกคนหนูอะเมื่อวานหนูเล่นคอนเสิร์ตเสร็จตีสองตีหนึ่งตีสองหนูก็ยังสระผมเลยนะคะ อาบน้ำสระผมอย่างดีนะคะไม่งั้นนอนไม่หลับ สระตอนกลางคืนแล้วตื่นเช้ามาก็ต้องสระนะคะเพื่อจะได้ ม้วนผมติดสระเช้าสระเย็นนะคะล้างหน้าก็เช่นกัน เป็นคนที่เสพติดการล้างหน้ามากต่อให้วันนั้นจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าก็ต้องล้าง เพราะว่าซีเรียสมากเพราะว่าใครดูละครหนูปะ กล้องอ่ะมัน close up หน้านางเอกตลอดเวลา คือตัวละครอื่นอาจจะมีแบบว่าเป็นแบบครึ่งครึ่งเขาเรียกว่าอะไรไม่ close up มากอะเป็นแบบครึ่งตัวแต่พอนางเอกปุ๊บ close up จนแบบคือดีนะที่หน้าหนูไม่ได้เป็นแบบว่ามีรูขุมขนมี สิวกะฝ้าไม่มีไงก็เลยแบบรอดแต่คือแบบเขา close มาเห็นแบบแววตา อยู่เงี้ยหน้าหนูอยู่เงี้ยรับหน้าหนูตลอดเวลา
ลงไลฟ์สองสองทุ่มครึ่ง
ทุกคนขอ สามแสนห้าตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้วนะ สามแสนสาม เฮ้ยหนูขายคนเดียวก็ได้อยู่นะว่าไป ใช่ค่ะ หน้าก็คือแบบออกทีวีก็คือหน้าใหญ่ไปเลยเขา close up หน้าแต่หน้าก็ใหญ่อยู่แล้วนะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะหน้าเล็กหรืออะไรรู้สึกว่า แม่บอกว่า รับทรัพย์ ก็จริงนะเอกลักษณ์ อันนี้คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปงานเนี่ยก็จะล้างหน้าให้ดูอยู่นะแต่ว่าต้องไปงานต่อก็เลยล้างหน้าให้ดูไม่ได้ ขอบคุณค่ะทุกคนทุกคนหนูขอสามแสนห้าได้ไหมเหลืออีกสิบสองนาทีสุดท้ายราคานี้จะไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท จะไปแล้วนะคะจะไม่ได้ราคาบอสไปไหนไปแล้วบอสเขาไปดู ดูเวทีก่อนอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบสจะต้องแต่งหน้าทำผมใหม่แล้วก็แต่งตัวด้วยเบสถึงไปเพราะว่าเบสไม่ได้ไปแต่งที่นู่นนะคะเพราะว่าเผื่อเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเพราะว่าหลังเวทีไม่มีห้องน้ำเมื่อวานก็ไม่มีห้องน้ำ ก็เลยใกล้ๆใกล้ๆถึงเวลาแล้วค่อยไปค่ะ แต่งตอนนี้เลยนี่ไงรอทุกคนกดให้ถึงสามแสนห้าแล้วเดี๋ยวจะไปแต่งสิบนาทีสุดท้ายทุกคนไม่ได้ราคานี้แล้วนะ เร็วใกล้แล้วตอนนี้จะสามแสนสี่แล้ว เฟซิสนะคะ oil to foam แต่งไปด้วยขายไปด้วยแต่งไปด้วยจะไม่ได้ขายแล้วสิ เวลาแต่งหน้าจะแบบว่าล้างเป็น cleanser แล้วก็ล้างแบบสมมุติเราไม่ได้แต่งหน้าก็ใช้ล้างหน้าล้างหน้าเป็นโฟมได้ทุกคนเวลาที่เราไม่ได้แบบแต่งหน้าหรือเวลาที่เราแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าก็ตามหรือเรานอนอยู่บ้านเฉยๆก็ตามเราไม่ควรล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าธรรมดานะคะ อันนี้คือเรื่องจริงจากประสบการณ์หนูเราควรที่จะมีโฟมล้างหน้า ต่อให้เราไม่มีแบบ เครื่องสำอางในหน้าเลยวันนั้นหรือไม่ได้ทาแม้กระทั่งครีมก็ตามแต่เราควรล้างหน้าเช้าเย็นก็คือเช้าตื่นนอนมาใช่ไหมก็โฟมล้างหน้าล้างแล้วก็ไปใช้ชีวิตในบ้านอะไรใดๆกลางคืนก่อนนอนอีกรอบนึงก็คือควรล้างนะคะ เราไม่ควรใช้แค่น้ำเปล่าเฉยๆบางคนแบบแต่ก่อนเมย์ก็เป็นคิดว่าโอ้วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ใช้หน้างั้นล้างน้ำเปล่าแล้วก็นอนต่อไม่ดีนะทุกคนสุดท้ายก็คือหน้าแบบ เป็นเป็นสิวอยู่ดีอะ อันนี้คือหน้ามาดีขึ้นเพราะว่าดูแลหน้าแบบสุดๆรักการอาบน้ำสุดๆมันก็เลยดีขึ้นสั่งแล้วขอบคุณค่ะทุกคนโอเคเก้านาทีสุดท้ายแพ้ง่ายใช้ได้หนูก็แพ้ง่ายอันนี้คือเป็นออร์แกนิกหมดเลยนะคะเป็นออยออร์แกนิกออร์แกนิกก็คือธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรที่ออร์แกนิกอ่ะ มันดีมากอย่างสีผมเบสก็ออร์แกนิก เห็นปะมันก็จะไม่ fade อันนี้ก็ออร์แกนิกมันก็จะคือไม่ไม่แพ้ นะเบส ไหนทำไมหนูต้องเอารถบ้านหนูไปไหนบิ๊กเขาบอกเขาจะซื้อรถบ้านไง รอเขาซื้อ ใช่ครบจบในขวดเดียวค่ะทุกคนแล้วคือล้างออกแบบครั้งเดียวคือออกเลยนะ ครั้งเดียวคือออกเลยทุกคนรีบกดเร็วเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้เหลือแปดนาทีนะคะ เฮ้ย สามแสนห้าแล้ว น่ารัก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณงามๆเลยพรุ่งนี้หนูไลฟ์ทุกคนจะดูอีกไหมเนี่ยแต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ รอดูดิกันทุกคน หกพัน คนพรุ่งนี้หนูไลฟ์หนูอยากรู้เหมือนกันว่าผู้ชายเนี่ยเวลาที่เขาแบบ แบบเวลาแรกๆเวลาเขาจีบเราใช่ไหมเขาก็จะทุ่มเทเราไลฟ์อะไรปุ๊บเขาก็จะเหมา แต่พอแบบหลังๆปุ๊บเขาก็จะไม่มีอะไรแบบนั้นแล้วเขาเรียกอะไรช่วงโปรโมชั่น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูสิว่า พรุ่งนี้เนี่ยผู้ชายเขาจะมาเปย์หนูไหม เขาจะมาไหมร้อยออเดอร์ผมเหมาร้อยขวดครับเหมือนเดิมเนี่ยจะมีให้หนูไหมหรือมันได้แค่ครั้งเดียวคือครั้งนั้น ทุกคน หกพัน คนเป็นพยานเรารอดูพร้อมกันโอเคไหมคะ เรามารอดูซิว่าผู้ชายจะเหมือนกัน ทั้งโลกหรือเปล่า หนูก็อยากรู้เหมือนกัน คำว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันเหมือนกันทั้งโลกหรือเปล่ามันจะมีไหมที่เสมอต้นเสมอปลายอ่ะจะมีไหม หกพัน คนเป็นพยานนะพรุ่งนี้หนูมาไลฟ์พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงแม่
ทุ่มหนึ่ง
พรุ่งนี้หนูไลฟ์ทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งใช่ปะ อ่ะหนึ่งชั่วโมงครึ่ง อย่างแรกต้องมาดูก่อนดูเสร็จปุ๊บต้องคอมเมนต์แล้วเปย์สติกเกอร์และก็ต้องเหมา ร้อยขวดถ้าเกิดเขาทำแบบนี้แปลว่าผู้ชายคนนี้เสมอต้นเสมอปลาย เป๊ะเขาทำเหมือนเดิมแบบที่เราเคยไลฟ์ขายเฟซิสเลย อ่ะแบบนี้เราไปต่อได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำแปลว่าอ่ะหมดโปรโมชั่นคุณก็เหมือนผู้ชายทุกคนในโลกนั่นแหละอย่างนี้โอเคนะทุกคนเข้าข้างหนูด้วยนะ หกพัน คน save หนู โอเคไหมคะ shake hand deal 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 พิมพ์ว่า deal ค่ะทุกคนตกลงพิมพ์ว่าตกลงก็ได้พิมพ์ว่าโอเคพิมพ์ว่าอะไรก็ได้ deal deal โอเคเลิศ หกพัน คนรอดูนะพรุ่งนี้รอพร้อมกันหนูจะรอเหมือนกันมีเวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีดูซิว่าจะมาไหม แล้วตอนนั้นหนูไม่ได้ทักไปบอกด้วยนะเขามาของเขาเอง เราก็ต้องไม่ต้องบอก เราก็ได้ของเรารอดูซิว่าเขาใส่ใจจริงไหม จะมาอ้างงานก็ไม่ได้นะ ใช่ปะผู้ชายชอบอ้างงานเวลาที่ไม่เสมอต้นเสมอปลายก็จะบอกก็ทำงานเยอะ แล้วตอนนั้นไม่ทำเยอะหรือไงถูกปะ เมาอีกแล้ว กดก่อน ทุกคนห้านาทีสุดท้าย ห้านาทีสุดท้าย โอเคเรารู้กันแค่หกเจ็ดพันคนนะเนี่ยหกพันกว่าคนเจ็ดพันคนนะรู้กันเท่านี้นะไม่ต้องไปคอมเมนต์อะไรบอกเขาให้เขาทำด้วยตัวเขาเอง อย่าเป็นเราต้องทีมผู้หญิง อย่าไปกระซิบบอกเข้าใจนะ
บอกจริง คนต้องคิดจริงด้วย
เจ็ดพันคนต้องเข้าข้างหนู เราผู้หญิงเหมือนกันเรารู้กันเราทีมเดียวกัน โอเคกดก่อนนะคะทุกคนห้านาทีสุดท้ายจะหมดแล้วกับราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เฮ้ยสามแสนหกบ้าบอหนูก็จะทำได้สี่แสนนะว่าไปต่อให้หนูนั่งเมาส์มอยไปเรื่อยๆ สามแสนหกแล้ว ขอสี่แสนได้ไหมคะจะถึงไหมนะอีกแค่สี่นาทีเองอะแล้วมันคือมันจับเวลาไงมันก็เลยดูกดดันยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ถ้าไม่จับเวลาก็อาจจะไลฟ์ไปเรื่อยๆให้ถึงก็ได้ เบสเริ่มขายเป็นแล้วก็ไม่ได้ขายเป็นหรอกจริงๆหนูก็ขายหนูก็ก่อนหน้านี้ก็คือขายมาอย่างนี้บ้างแต่ว่าอาจจะเพราะว่าแฟนคลับทุกคนน่ารักด้วยคือก็มีทั้งด้อมเบสคำสิงใช่ไหมที่อยู่กับหนูมาตั้งแต่หนูเข้าวงการอะตั้งแต่อายุยี่สิบตอนนี้มันก็มีเพิ่มมาก็คือด้อมบีบีบิ๊กเบสแล้วก็อาจจะมีแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านเดี่ยวอะไรแบบนี้มาด้วยมันก็เลยทำให้คนดูเยอะขึ้นมันก็ขายได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อยากให้เบสไลฟ์บ่อยๆไลฟ์บ่อยๆแบบบิ๊กเหรอแล้วทุกคนเบื่อเบื่อไหม
เบสอยู่แต่อยู่ในกองไง
เบสกลัวเบสมาบ่อยๆแล้วทุกคนเบื่อขนาดเบสไลฟ์ทุกวันตอนนี้เบสยังแบบคนจะเบื่อหน้าหนูไหมคนจะดูหนูไหม ไม่ใช่อะไรนะกลัวทุกคนหาตังค์ไม่ทันด้วย <laughs> หนูเข้าใจนะถ้าหนูไลฟ์ทุกวันน่ะทุกคนก็ต้องซื้อทุกวัน หนูก็เกรงใจไงคะ ก็เอาแบบนานๆทีให้ทุกคนหาตังค์กันก่อนโอเคไหมให้หาตังค์กันก่อนแล้วก็
สิ้นเดือน
เออเจอกันแบบกลางเดือนต้นเดือนกลางเดือนสิ้นเดือนไม่ต้องเจอทุกวันทุกคนก็ต้องหาตังค์ เราก็หาตังค์ เออเวลาหนูมาทีทุกคนอุดหนุนหนูอย่างเงี้ยเออหนูก็ดีใจแต่ถ้าเกิดหนูมาทุกวันทุกคนก็จะแบบเสียตังค์ทุกวันหนูก็เกรงใจไง แต่ว่าจะบอกว่า เบสว่าไม่ว่าทั้งบิ๊กหรือเบสนะคือจากที่เคยไลฟ์บีบีกับบิ๊กอะทุกสินค้าที่เอามารู้สึกว่ามีคุณภาพหมดเลยอย่างเฟซิสอันเนี้ยเบสเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมคะเบสก็ต้องลองใช้เองก่อน คือมันดีจริงๆก็รับเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยคือเราสองคนแบบค่อนข้างสแกนสินค้า บิ๊กสแกนบิ๊กก็สแกนแหละใช่เพราะว่าวันนั้นไลฟ์บีบีก็สแกนด้วยกัน
ในห้องน้ำ ทุกทุก
คือแบบว่าทุกอย่างเราจะสแกนก่อนว่าเออมันใช้ดีไหม สินค้าเป็นยังไงคือเราไม่ได้แบบเราไม่ได้หมายว่าสินค้าดังหรือไม่ดังแต่เราขอแค่ว่าเออมีคุณภาพและใช้ดีเพราะว่าทุกคนเสียตังค์ไง
สองนาที เอา cheer up สองนาที
สองนาทีครึ่ง กับยอดเฮ้ย อีกนิดนึงหนูก็จะได้สี่แสนแล้วนะตอนเนี้ย สามแสนหกกว่าจะสามแสนเจ็ดแล้ว ยังไงดีนะ
อีกสองนาทีให้ถึงสี่แสน
จะสามแสนแล้วโอ้ยจะจะสี่แสนแล้ว ขิงได้แล้วไม่ขิงหรอกหนูไม่ชอบแบบ ไม่ชอบขิงไม่ชอบบูลลี่ใครค่ะ จริงหนูเป็นคนที่ไม่ไม่บูลลี่คนถ้าใครตามเบสตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่แบบอาถามคนในด้อมเบสก็ได้เบสว่าเจ็ดพันคนต้องมีในด้อมเบสอะ
บอกว่าบีบี บีบีแฟนเดย์มีอีกไหม
ใช่ไหมเบสเป็นคนที่ไม่บูลลี่ใครทุกคนไม่เคยว่าใครเลย อวยเป็นคนอวยอวยเพื่อนอวยแฟนอวยเพื่อนร่วมงานอวยเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่อวยอวยพี่ชายอวยพี่ชายทุกคนแบบพี่นิกกี้พี่แจ็คพี่เบิ้ลเนี่ยคือเบสอวยฉ่ำคือเบสรู้สึกว่าเรารู้จักกันแล้วอะยิ่งรู้จักกันอะเราต้องยิ่งอวยกันค่ะมันไม่ได้เป็นการแบบอวยให้เขาเสียคนนะแต่ว่าเบสรู้สึกว่าข้างนอกมันพลังลบเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเรารู้จักกันแล้วอะเราต้อง support กัน เราอย่าไปแบบ ไปติดลบกับเขาค่ะข้างนอกมันติดลบเยอะแล้วแล้วทำไมดุบอสหนูไม่เคยดุหนูยังชมเขาหล่ออยู่เลยแต่ดุหนูแกล้งเฉยๆแต่ว่าถ้าแบบชมแบบภาพรวมอะไรหนูก็จะชมแบบเธอหล่อมากเธอเก่งเธอแมนมากเธอเลิศเมื่อวานหนูก็ชมเขากลางเวทีว่าหัวใจเขาแมนมาก
เก่ง
ก็มันเรื่องจริง ชมก็คือชมคนเรามันไม่จำเป็นที่ต้องวัดจากแบบ เออแบบอะไรที่พ่อให้ต่อยมวยหรืออะไรเงี้ยเข้าใจปะคือหัวใจอะมันวัดที่หัวใจทุกคน เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วอีกสามสิบวิ เฮ้ยแล้วหนูจะได้ปะเนี่ยหนูได้สามแสนเจ็ดแน่เลยอีกสามหมื่นเองก็จะสี่แสนแล้วอะ ยังไม่สี่แสนสามแสนเจ็ดทำยังไงดีอะ แต่ราคามันจะไปแล้วทุกคนรีบกดเร็ว สิบห้านาทีสุดท้าย สิบห้านาทีสุดท้าย
ขออีกได้ไหมขอ flash sale ต่ออีกได้ไหม
แล้วทำยังไงให้ได้ flash sale ต่อเฮ้ยสิบห้าเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามราคามันจะกลับมาเหรอมันจะกลับมาเป็นราคาเต็มเหรอ ไม่ทุกคนราคายังอยู่ ราคายังอยู่ ทุกคนกดแล้ว เฮ้ย อ้าวทำไมมีคนได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าคูปองมาเหรอสองทุ่มอะ
คูปองมาคูปองมา
ทุกคนคูปองมามีแต่มีคนได้สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้ามีคนได้ร้อยหกสิบเก้าแปลว่าตอนนี้ใครใครมีคูปองกดก่อนใครมีคูปองกดก่อนเพราะว่ามันกลับมาเป็นราคาเต็มแล้วคนที่ได้สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าเป็นราคาเต็มแล้วค่ะ
เร็ว เร็ว ร้อยหกสิบเก้าเพียบเลย คูมาคูมาร้อยหกสิบเก้าเพียบแล้ว
ไม่ได้ละ ร้อยหกเก้าได้ร้อยหกห้านี่คือได้ทุกคนรีบกดเร็ว ใช่เมื่อวานอ่าอ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมหนูตื่นเต้นกับสิ่งนี้ เขาบอกกดไม่ทันได้สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าได้ร้อยเจ็ดสิบเก้าได้ร้อยหกสิบเก้า สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าแปลว่าใครที่ได้สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าคือไม่ทัน flash sale แล้วไม่ทันคูปองนะคะแต่ใครที่ได้ร้อยกว่าบาทอยู่แปลว่าได้คูปองตอนเนี้ยเพราะว่า flash sale หมดแล้ว ทุกคนรีบกดนะเพราะว่าถ้าคูปองไปก็คือเฮ้ยสามแสนเก้า จะสี่แสนแล้ว หนูอยากได้แบบอันนั้นน่ะ แต่บิ๊กเขาไม่โชว์อ่ะ บิ๊กเขาบอกวันนี้เขาก็ไม่ได้โชว์ยอดเงินตอนเขาไลฟ์มาก่อน หนูก็เลย ไม่ได้ทำ
ทำไหมอ่ะทำทันไหม
ทำไม่ทัน ทำไม่ทันก็เป็นไรไหมแต่อยากให้ทุกคนเห็นยอดนะว่าการที่ทุกคนช่วยกันกดเนี่ย
เอาเอาโทรศัพท์แม่ทำไหม
ไหนเอามา
ทำได้ไหมจะได้ของเราจะได้ดูได้
เดี๋ยวหนูทำให้ดูว่ายอดเงินมันถึงสี่แสนแล้ว ให้ภูมิใจให้เป็นเกียรติกับดาราท่านหนึ่งหน่อยนะคะว่าเขาก็ทำยอดได้เหมือนกัน ต่อให้บิ๊กจะมาช่วยอยู่เมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรเขาไปแล้วเราก็ได้ภาพคนเดียว <laughs> ก็ขอบ้างไง ขอบ้างได้ปะล่ะ
ขณะนี้ก็ยังมีคูปองอยู่รีบกดนะคะ
อ๋อ ทุกคนตอนนี้ใครมีคูปองกดนะคะกดก่อนหนูขอทำอันนี้ก่อนนะ เฮ้ยสี่แสนห้า เฮ้ยหนูอยากทำได้อ่ะหนูอยากได้ภาพแบบแคปว่าหนูทำขายได้ห้าแสนนะ ทุกคนแป๊บนึงนะ แป๊บนึง ทุกคนกดไปก่อนนะหนูขอหนูขอใช้ใช้ สมองอันน้อยนิดว่า
หรือจะใช้เครื่องเบสไหมล่ะเครื่องแบสเครื่องเบสดีกว่าไหม
มันเข้าระบบยังไงวะ ทุกคนกดไปก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อะไรอ่ะ
ใช้เครื่องเราดีกว่าไหม
โอ้ โอ้ my god no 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 no
เราเราหนาวไหม
ตึง
หนาวไหม
ทุกคนรีบกดเร็วใช่ทุกคนรีบกดก่อน
ผ่อนแอร์ไหม เนี่ย ยี่สิบองศาเลย
คืออะไรวะ
แล้วลงยังไงอะ
สี่โมง สี่โมงครึ่ง
เอาเท่าไหร่ยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็ได้ นี่หนาวมากเลย
เก้าโมงแป๊บนึงนะ เอ ไอ มันกำลังจับหนูอยู่
เอายี่สิบห้านี่แหละ
เก้าโมงตรงคืออันไหน อะไรคือเก้าโมงตรง
ขายต่อเลยเร็ว
ทุกคน โอ้ย ยุ่งยากจริงเลย
ๆ
ทุกคนขอห้าแสนได้ไหมคะ เฮ้ย สี่แสนหก เฮ้ย แป๊บนึงนะ บ่ายสามโมง บ่ายสามโมงคือไหน อันเนี้ย อันที่สอง อันนี้สิบเอ็ดโมง เก้าโมง เก้าโมง สิบเอ็ดโมง บ่ายสาม เนี่ยหรอ หนูจะอยากให้ทุกคนดูอะแต่ว่ามันทำไม่ได้อะ
ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ
จริงแม่
มา
ยุ่งยากจริงเลย โอ้ ยุ่งยากไปหมด
ทำของเราดีกว่า
ไหนลองเครื่องนี้สิ เราต้องสู้ค่ะ
แม่ออกเลยนะ
เราต้องสู้ค่ะทุกคน เราจะมา จะท้อแท้ไม่ได้นะคะ
เอาออกเลยนะ
ทุกคนค่ะ กดตะกร้าก่อนนะ เดี๋ยวหนู ขอ ทำอันนี้ให้ทุกคนดูก่อน ว่ายอดมันเท่าไหร่ แง่ Open TikTok กดแล้วขอบคุณค่ะ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วคะ ห้าแสนยัง แป๊บนึงเดี๋ยวเอาให้ดู